เจ้าสามเจ้าเสือดาวขี้เร อันอัน มาเช็ดมือให้สะอาดก่อนเร็ว เอาละเดี๋ยวแม่จะไปทำของกินให้พวกเจ้านะ เดี๋ยวขนก็งอกมาใหม่นั่นแหละนะ ด้วยน้ำผึ้งก็สามารถปรุงอาหารรสชาติใหม่ๆได้มากมาย ป๋ายซิงซิงผสมน้ำผึ้งลงในแป้ง นวดให้เป็นเกลียวทอด แล้วจึงนำไปจุ่มในน้ำผึ้ง แป้งทอดกรอบเคลือบด้วยสีเหลืองทองดูน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่ง พวกลูกเสือดาวเป็นสัตว์ที่ชอบกินเนื้อ และแน่นอนว่าสิ่งที่พวกมันชอบที่สุดก็คือเนื้อสัตว์ ดังนั้นป๋ายซิงซิงจึงขอให้มัวช่วยทำเนื้อย่างน้ำผึ้ง แม้ว่าสัตว์ยักษ์จะมีผิวหนังและเนื้อที่หนา แต่เนื้อใต้ผิวหนังที่หยาบและแข็งกลับอร่อยมาก เคี้ยวหนึบแต่ไม่แห้ง และน่าแปลกใจที่มันมีรสชาติที่อร่อยมาก ทั้งสองคนยุ่งอยู่ในครัวจนถึงเวลาอาหารเย็น เด็กๆออกมาทานเนื้อได้แล้ว เนื้อที่ทำด้วยน้ำผึ้งนะ นี่พวกเด็กๆ โธ่เอ้ย เด็กที่ไม่กินอะไรเลยนะ ขนที่งอกมาจะไม่สวยนะ กินอย่างอร็ดอร่อยเลยนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันเหมือนกับการเลี้ยงสุนัขสมัยใหม่3ตัวเลยนะ เสี่ยวปาย เจ้าก็มากินด้วยสิ มาเถอะอันอัน อันนี้อร่อยมากเลยนะ จะบอกให้ ที่แท้เหวินเซินและคนอื่นๆก็ได้ใช้ประโยชน์จากฝนเพื่อรีบนำอาหารกลับมาทั้งวันทั้งคืน ผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุด 300 คนจากเผ่า แต่ละคนถือห่อคล้ายตะข่ายที่มีขนาดใหญ่กว่าร่างกายของตัวเองหลายเท่า เพื่อลดภาระและประหยัดเกลือในอาหาร จึงเป็นเนื้อสัตว์ล้วนๆที่ฉีกเป็นชิ้นๆ และเอาส่วนกระดูกและหนังออก เนื้อนั้นเพียงพอสำหรับเลี้ยงคนทั้งเผ่าได้นานครึ่งเดือน เหล่าผู้ชายในเผ่าส่งเสียงร้องด้วยความตื่นเต้นจนใบไม้ในป่าสั่นไหว แบ่งอาหารพวกนี้ให้กับทุกคนซะ รับทราบท่านเจ้าพยัคฆ์ หวนซัน ปาเกอร์ ซิงซิง ซิงซิง ระวังด้วย ข้าคิดถึงเจ้ามากเลย ปาเกอร์ รีบลุกขึ้นเถอะนะ เราทับมัวอยู่นะ แล้วพวกเด็กๆล่ะ คือว่าทำไมพวกเจ้าถึงได้กลับมาแล้วล่ะ สงครามระหว่างเผ่าอสูรยักษ์สิ้นสุดลงแล้ว และพวกมันก็เริ่มออกหาอาหารอย่างบ้าคลั่ง ทุกคนต้องระวังตัวไว้ด้วย ไม่จริงใช่ไหม เอาอีกแล้วเหรอ กระแสอสูรยักษ์มุ่งหน้ามาทางเผ่า จะให้พวกอสูรยักษ์เจอที่นี่ไม่ได้ พวกเราจะต้องหยุดพวกอสูรยักษ์ไว้ให้ได้ ข้าก็จะไปด้วย เจ้าอยู่ที่นี่แหละ เจ้าว่าอะไรนะ เรียกหลานซีมาซะ เคอร์ทิสพูดถูกแล้ว ถ้าหากว่าพวกเราเอาไม่อยู่ เจ้าก็พาซิงซิงและเด็กๆหนีไป ได้ ไม่ใช่แค่มัว นกอินทรีทุกๆตนในเผ่าอยู่ที่นี่ปกป้องผู้หญิงทุกคนให้ปลอดภัย ดังนั้นเหวินเซินจึงเรียกทุกคนในเมืองมาทันที แจ้งให้ทุกคนได้ทราบ จากนั้นจึงนำกองทัพชุดเกราะจำนวนมหาศาลที่ไม่เคยมีมาก่อนออกจากเมือง ทันใดนั้นในเผ่าก็ว่างเปล่า และดูเหมือนจะมีกลิ่นเหล็กลอยอยู่ในอากาศ พวกเราก็เตรียมพร้อมกันเถอะนะ ครั้งนี้จะต้องมีคนตายมากมาย แม้ว่าฉันจะไม่รู้จักโลกใบนี้ดีพอ แต่ฉันสามารถสัมผัสมันได้จากบรรยากาศที่กดดันนี้ ไม่ต้องกลัวนะ มีข้าอยู่ทั้งคน อสูรยักษ์นับไม่ถ้วนกำลังวิ่งควบอยู่ในป่าเขย่าพื้นดินและยอดไม้ โชคดีที่เคอร์ทิสมีสัมผัสที่เฉียบคมและค้นพบมันได้ทันเวลา ฝูงอสูรยักษ์ถูกสกัดกั้นโดยกองทัพชุดเกราะ แม้แต่อสูรยักษ์ที่ดุร้ายก็ยังตกใจแสงสีเงินที่ทำให้ตาพร่าและหยุดนิ่ง ต้องรบกวนเจ้าอีกแล้วแล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะ ข้าดูแลนางมาหลายวันแล้ว ข้ามีประสบการณ์แล้วล่ะนะ อันอันเป็นเด็กดีนะ อีก2 วันแม่จะมารับลูกกลับบ้านนะ อันอัน ทำไมอันอันถึงได้สนิทกับเจ้าปลานี่มากขนาดนั้นนะ เจ้ามนุษย์นกเนี่ยขัดตาจริงๆเลยนะ ห้ามให้นางกินปลานะ ได้ เดี๋ยวข้าจะย่างหอยให้นางก็แล้วกัน นี่เจ้านก ปกป้องซิงซิงให้ดีๆล่ะ ไม่อย่างนั้นข้าไม่ยอมรับเจ้าหรอกนะ เจ้าปลาบ้านี่ ฝากไว้ก่อนเถอะนะ มัว อย่าไปเลยนะ หุนหันพลันแล่นคือพวกปีศาจร้ายนะ ไปเถอะนะ พวกลูกเสือดาวยังอยู่ในบ้านอยู่เลย ทุกบ้านมีแต่พวกนกอินทรีคอยเฝ้าปกป้องเหรอเนี่ย นกอินทรีที่เหลือจะพาผู้หญิงและเด็กๆไป ถ้าหากว่าเมืองถูกบุกรุกเข้ามาได้เหวินเซินได้จัดเตรียมความปลอดภัยสูงสุดให้กับทุกคนแล้ว มัว พวกเราจะชนะใช่ไหม น่าจะชนะนะ เพราะว่านี่ก็คือความพยายามอย่างที่สุดของเจ้าแล้ว ใช่ นี่คือความพยายามของพวกเราจะต้องชนะได้แน่ แน่นอน พวกเรากลับบ้านกันก่อนเถอะนะ ปกป้องพวกเด็กๆให้ดีๆ มัว เจ้าจะเสียใจหรือเปล่าที่กลับบ้านกับพวกเรา ไม่หรอกนะ ข้ามีแต่รู้สึกโกรธที่ก่อนหน้านี้ทำให้เจ้าลำบากขนาดนั้น ตอนนี้ข้าพอใจมาก ขอแค่มีเจ้าก็พอแล้ว ยังไงพวกเราก็กลับบ้านไปปกป้องพวกเด็กๆเถอะนะ ไปกันเถอะ กลับกันดีกว่านะ แค่นี้เองเหรอเนี่ย เด็กๆ เด็กๆ ทำไมถึงได้เงียบแบบนี้นะ พวกเด็กๆไปไหนแล้ว ไม่ต้องร้อนใจนะ อาจจะอยู่ในห้องนอนก็ได้ พวกเด็กๆคงจะไม่เป็นไรนะ เด็กๆ เฮ้ย ดีจังเลยนะ ที่พวกเด็กๆยังอยู่นะ ซิงซิง รีบออกไปเถอะนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ กำแพงเมืองพังแล้ว พวกเรารีบไปกันเถอะ ซิงซิง รีบขึ้นมาเร็วเข้า ทำไมกำแพงเมืองถึงได้ถูกโจมตีพังง่ายขนาดนี้ล่ะ เคอร์ทิส ปาร์เกอร์ เหวินซัน พวกเธออย่าเป็นอะไรนะ พวกเราไปดูการต่อสู้กันเถอะนะ ทางด้านนั้นอันตรายมากเลย ยังไงพวกเราก็รีบหนีกันก่อนดีกว่าเถอะนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ข้าจำเป็นต้องไปดูแนวหน้า คู่ครองของข้ากำลังสู้รบอยู่ทางด้านนั้น ข้าจะต้องไปดูให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่เป็นไร ซิงซิง ข้าจะต้องปกป้องเจ้าให้ปลอดภัยให้ได้ นั่นปาร์เกอร์ เสี่ยวปาย เคอร์ทิส เสี่ยวปาย ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ ก็ข้าเป็นห่วงพวกเจ้านี่นะ ซิงซิง เจ้าไม่ควรมาที่นี่นะ แนวหน้ามันอันตรายมากเกินไป หวนซัน ยังดีนะที่ปาร์เกอร์ล่อพวกมันไปแล้ว ครั้งนี้อันตรายจริงๆเลยนะเนี่ย ใช่แล้ว ยังดีนะที่ในตอนสุดท้ายพวกเราก็เอาชนะจนได้ <laughs> นี่มันลูกขี้เหร่ของบ้านไหนกันล่ะเนี่ยนะ ทุกคนไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะนะ พวกเรากลับบ้านกันเถอะ เมื่อกลับมาถึงเผ่าก็เหมือนโดนคลื่นสึนามิพัดไป กำแพงเมืองพังทลาย บ้านเรือนนับไม่ถ้วนก็เสียหาย และบ้านต้นไม้ก็ล้มทับถนนหนทาง อารมณ์ของทุกคนกลับมาหนักอึ้งอีกครั้ง วันซัน มีผู้เสียชีวิตประมาณ30%ถึง40%มีผู้เสียชีวิต 3-4 พันคนเลยเหรอ ทำไมถึงได้ เดิมทีโลกนี้ก็มีแต่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด ผู้ที่ตายไป นั่นก็หมายความว่าเป็นผู้ที่ไร้ความสามารถ ผู้ที่ไร้ความสามารถจะไม่ถูกผู้หญิงเลือก และจึงไม่สามารถให้กำเนิดลูกหลานได้ มันเป็นเกียรติของพวกเขาแล้วที่ได้เสียสละในการต่อสู้เพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเอง ทุกคน พวกเรากลับบ้านกันเถอะ โถ่เอ้ย เหมือนกับปาร์เกอร์เลยนะ เนื่องจากป้อมปราการมีขนาดใหญ่โตและมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่ง พวกอสูรยักษ์จึงจงใจหลีกเลี่ยง ดังนั้นป้อมปราการหินจึงไม่ถูกทำลาย ณ จุดนี้เมืองหมื่นอสูรก็ได้ผ่านพ้นภัยพิบัติครั้งนี้ไปได้ในที่สุด ถึงแม้ว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะเสียชีวิตคนไปหลายพันคน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ การต่อสู้ในครั้งนี้ทำให้เหล่าอสูรยักษ์มีมุมมองต่อพวกเขาแตกต่างออกไปเล็กน้อย เพราะยังไงซะ ราคาที่พวกมันต้องจ่ายก็สูงเกินไป และอัตราการตายก็สูงเกินไป เห็นได้ชัดว่ามันไม่คุ้มที่จะเสี่ยงกับอาหารขนาดนั้น ในตอนนี้การเปลี่ยนแปลงนี้จะยังไม่ชัดเจน แต่จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป เมื่ออสูรยักษ์เดินผ่านที่นี่อีกครั้ง มันก็หลีกเลี่ยงทิศทางที่ไปยังเมืองหมื่นอสูรโดยไม่รู้ตัว แม้ว่าจะเป็นแค่เผ่าที่มีคนอยู่เยอะ แต่ว่าพวกมันก็ไม่ให้ความสำคัญเหมือนเคย แน่นอนว่านี่เป็นเรื่องในอดีตไปแล้ว ทุกคนกำลังสร้างบ้านของพวกเขาใหม่ พร้อมกับยุ่งอยู่กับการจัดการศพของอสูรยักษ์ที่กระจัดกระจายไปทั่วพื้นดิน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับฤดูฝนและฤดูหนาวที่จะมาถึงนี้ ออกมาได้แล้ว มีเนื้อที่อร่อยๆอยู่เยอะเลยนะ <laughs> เหมือนกับคนเลยนะ เคอร์ทิส หวนซัน พวกอสูรยักษ์ที่ตายไปจัดการเรียบร้อยแล้วเหรอ
พรุ่งนี้ก็จะจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะ
งั้นก็ดีเลย จริงด้วยนะ ผลึกโปร่งใสล่ะ
ผลึกโปร่งใสกินไปแล้วหลังจากล่าสัตว์
งั้นก็ดีแล้วล่ะนะ
ซิงซิง ข้าทำบะหมี่ด้วย เจ้าลองชิมดูสิ ถ้าหากว่าไม่อร่อยข้าจะไปทำให้ใหม่
ขอบใจนะ
ซิงซิงชอบความสะอาดและเช็ดปากให้สะอาดเสมอหลังจากทานอาหารแล้ว
ข้าทำเองก็ได้
ซิงซิง พวกเจ้ากินไปก่อนนะ ข้ากับเคอร์ทิสจะไปตามหาปาร์เกอร์
คือว่าพวกเราไปดูเปลือกไม้กันเถอะ
ได้เลย
ทำยังไงดีก็ยังคงรู้สึกเขินอยู่เลย
ขอโทษนะ
มัวกำลังพูดถึงเรื่องที่เด็กๆถูกผึ้งต่อยอยู่เหรอ พวกเด็กๆดื้อเองนะที่ไปเล่นกับรังผึ้งนะ จะโทษจะได้ยังไงล่ะ
เจ้าช่างดีมากเลยนะ
รู้สึกเบื่อเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมพวกเราไม่หาอะไรทำบ้างล่ะ